สวัสดีค่ะ
อดีตพระเอก GMMTV โผล่ช่องเจ็ดร่วมเฟรมฐิสา เป็นนางเอกตัวท็อปของช่องเจ็ดเลยค่ะสำหรับนางเอกฐิสา วริฐิสา ลิมธรรมหิศร ที่มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง แถมยังสวยออร่าเปล่งประกายมากๆเลยด้วย ซึ่งนอกจากความสวยออร่าแล้ว ฐิสายังเป็นนางเอกที่มากไปด้วยความสามารถอีกด้วย ไม่ว่าจะได้รับบทบาทไหนก็เอาอยู่ แต่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับฮือฮาไม่น้อยเลยค่ะ หลังมีภาพร่วมเฟรมของฐิสากับอดีตพระเอกช่อง GMMTV นั่นก็คือพระเอกหนุ่มหล่ออย่างเมฆจิรกิตติ์ ถาวรวงศ์ โดยทางดาราเจ็ดพันทิปได้ออกมาเผยภาพพร้อมทั้งลงแคปชั่นว่า เมฆจิรกิตติ์ ฐิสาวริฐิสา งานนี้ทำเอาหลายคนลุ้นหนักมากๆ ว่าเมฆจะมีผลงานอะไรผ่านหน้าจอช่องเจ็ดหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เมฆก็เป็นนักแสดงอิสระแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ